สวัสดีครับสำหรับวันที่ 23 ธันวาคม 2556 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะอากาศกันนะครับวันนี้ ภาพแรกนะครับเป็นภาพ เมฆดาวเทียมประเภทอินฟราเรดนะครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือมวลอากาศเย็นที่เข้ามาปกคลุมนะครับ ส่วนใหญ่ เราจะไม่เห็นเมฆชั้นสูงเลยขาวๆมาอยู่ด้านล่างหมดนะฮะอยู่ใกล้ equator นะฮะหย่อมความกดอากาศต่ำก็อยู่ด้านล่างหมดเลยนะครับ ด้านบนเนี่ยก็โดนยึดครองด้วยความ พื้นที่ของความกดอากาศสูงทั้งหมดเลย พอมาดูลักษณะของแผนที่ความกดอากาศที่ระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเส้น1,020เนี่ยตอน7โมงเช้าวันนี้ก็ล้ำเข้ามาในประเทศไทย โดยเฉพาะทางภาคอีสานตอนบนนะแล้วก็ภาคเหนือตอนบน แล้วก็สังเกตไหมครับว่าเส้นความกดอากาศเท่าเนี่ยมันจะห่างในช่วงใกล้ equator และจะชิด ในบริเวณที่เป็นละติจูดสูงๆนะครับ ความแตกต่างก็คือถ้าอย่างนี้หมายความว่าลมพัดไม่แรงมาก เนื่องจากว่าความชันอากาศมีน้อยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นลักษณะ1,020เนี่ย เห็นว่าเส้น1,020กับเส้น1,022เนี่ยใกล้กันมากเลยนะ เนื่องจากว่าความชันของอากาศเนี่ยมีมากนะครับ ยิ่ง1,024นี่ก็จะมีมาก ดังนั้นลมตรงนี้จะแรงมากนะครับ จะส่งผลทำให้ภาคอีสานเนี่ยหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยได้รับความหนาวเย็นแล้วก็ยังมีลมแรงด้วยนะครับ ภาคเหนือนี่มีภูเขาล้อมรอบอยู่นะครับ สามารถบล็อกหรือว่าเก็บกักความหนาวเย็นไว้ได้นะครับดังนั้นถ้ามวลอากาศถอยแล้วภาคเหนือก็ยังเย็นอยู่นะครับภาคอีสานอาจจะอุ่นนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าลมเนี่ยยังพัดต่อเนื่องนะครับ คือหมายความว่าพัดค่อยพัดแรงแต่อย่างน้อยเนี่ยยังเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ต่อไปมาดูลักษณะอุณหภูมินะครับ อากาศที่ระดับผิวพื้นนะครับ อันนี้คือผิวพื้นสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 2 เมตรนะครับ ซึ่งในบ้านเราเนี่ยถ้าเป็นภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยคือสูงกว่าระดับน้ำทะเลเป็น50 เมตร 100 เมตรเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยบริเวณดังกล่าวเนี่ยจะมีลักษณะของอุณหภูมิที่ลดลงกว่าค่าที่ระดับ 2 เมตร อย่างเช่น ตรงนี้ถ้าเรามองสีฟ้าๆนี่นะครับ คือประมาณสีเขียวกับสีฟ้าคือตรงนี้คือ 10 15 นะครับ แต่ถ้าเป็นลักษณะความสูงจากระดับน้ำทะเล 220 เมตรเนี่ยอุณหภูมิจะลดลง 1 ดีกรีนะฮะ สมมติพื้นที่ตรงนั้นสูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลาง 220 เมตรเนี่ย อุณหภูมิก็จะลดกว่านี้อีกประมาณ 1 ดีกรี ก็จะเหลือประมาณ 9 นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้พื้นที่ด้านบนเนี่ยก็ปกคลุมไปด้วย ลักษณะของมวลอากาศเย็นครับ โดยที่มีอิทธิพลมาถึงภาคกลาง แล้วก็บางส่วนในภาคใต้ตอนบนนะฮะชุมพรก็จะมีความรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นนี้ลมก็จะพัดแรงมากนะครับ ต่อไปมาดูลมนะครับ เห็นไหมฮะลมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยพัดปกคลุมอย่างแน่ทิศเลยนะครับ อย่างวันก่อนๆยังมีลมเป็น cyclonic เป็นอะไรเป็น anticyclonic อยู่ แต่ตอนนี้ไม่แล้วนะวิ่งตรงเป็น 45 องศาเลยนะครับ มันก็หมายความว่าลมหนาวนี่ลงมาอย่างเต็มตัวแล้วนะครับ ส่วนด้านนี้น่าสนใจครับเพราะว่าบริเวณนี้มีแผ่นดินมีภูเขาทำให้กระแสอากาศหรือว่าลมที่พัดลงมาเนี่ยมีตัวขัดขวางทำให้มีความเร็วไม่ค่อยชัดเจนนักนะฮะเป็นที่ที่แต่ตรงนี้ไม่มีอะไรขัดขวางเลยเป็นทะเลล้วนๆนะครับ แล้วตรงนี้มีแนวเขาสูงอยู่ตรงประเทศเวียดนาม ทำให้ช่องนี้ทำเป็นลักษณะของทะเลเปิด มีระยะเฟสก็คือระยะลมพัดแน่ทิศที่มากนะทำให้ลักษณะส่งผ่านพลังงานของลมไปที่ผิวน้ำทำให้เกิดลักษณะของคลื่นลมนะครับ ปลายของลมก็เป็น swell หรือว่าคลื่นใต้น้ำซึ่งตรงนี้จะเลี้ยวเบนเข้ามาในภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างๆแถวๆนราธิวาสปัตตานีหรือว่าสงขลาเป็นคลื่นใหญ่ที่เราเห็นที่เขาเรียกว่าเดิร์ฟตัวใหญ่ๆนะวิ่งมานะดังนั้นตรงนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของการเดินเรือให้ดีนะครับเรือเล็กเนี่ยควรงดออกจากฝั่งนะควรจะเป็นถ้าจะไปแบบจำเป็นนี่ก็ควรจะมีเรือที่มีความยาวของเรือมากกว่าความสูงคลื่น3เท่านะครับ ต่อมามาดูลักษณะการวิเคราะห์ละเอียดก็คือมาดูค่าความกดอากาศกับค่าของอุณหภูมินะครับที่เวลา 00 Z นี่คือ 7 โมงเช้าของวันนี้นะครับแล้วก็ อันนี้ก็คือ 7 โมงเช้าเนี่ยดูความกดอากาศนะครับเข้ามาปุ๊บอุณหภูมิอากาศอยู่ตรงนี้นะจะเห็นว่าอยู่ที่ 10 ถึง 15 นะครับ ชัดๆเลยนะฮะ 10 ถึง 15 ซึ่งถ้าถามว่า 10 ถึง 15 จริงไหมตามภาพนี้เราบอกได้เลยว่าอันนี้คือคิดที่ระดับ 2 เมตรคือผิวพื้นธรรมดาแต่ถ้าระดับความสูงที่เพิ่มขึ้นลดกว่านี้ก็น่าจะเป็นประมาณสัก5 ถึง 10 นะครับตรงนี้หมายความว่าอุณหภูมิที่ต่ำลงซึ่งเมื่อเช้ามีการรายงานมาแล้วก็คืออุณหภูมิค่อนข้างต่ำมากนะครับ ก็คือเป็นผลสะสมจากมวลอากาศเย็นที่ถ่ายลงมาเรื่อยๆนะครับ ต่อมามาดูตอนทุ่มหนึ่งของคืนนี้นะครับลักษณะของมวลอากาศเย็นเนี่ยก็อ่อนกำลังลง มันไม่ได้แบบเคลื่อนที่ออกไปหมายความว่ามันก็ลงมาเรื่อยๆแต่ว่ามันมีกำลังน้อยลงก็เลยวิเคราะห์เส้นได้ว่าเส้น 1,020 นี่กำลังจะออกไปนะฮะ อุณหภูมิอากาศก็จะไม่มาก ไม่คือจะอุ่นขึ้นแต่จะไม่ลดลงมากกว่าเดิมนะครับแต่ว่าภาค ตะวันออกเฉียงเหนือนี่ ยังหนาวเย็นอยู่เนื่องจากว่าลมที่พัดนี่ยังพัดปะทะอยู่ตลอดเวลาแต่ภาคเหนือนี่ยังเย็นเหมือนเดิมนะครับถึงว่าสีอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้แต่ว่ายังไม่ได้ลดความเย็นลงนะครับเนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าแนวภูเขาเนี่ยบล็อกมวลอากาศเย็นก็เก็บกักมวลอากาศเย็นไว้ได้ 7 โมงเช้าของวันที่ 24 จะเห็นว่ามาใหม่อีกแล้วรอบหนึ่งเห็นไหมฮะคือช่วงเช้ามืดเนี่ยจะเริ่มเป็นอากาศเริ่มสับสายหรือจมตัวก็ไหลลงมาได้อีกรอบหนึ่งก็คือเส้น 1,020 นี้ล้ำเข้ามาถึงนี่เลยนะครับดังนั้นความหนาวเย็นก็จะเข้ามาปกคลุมได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับและเข้ามาได้อีกเพราะฉะนั้นตอนพรุ่งนี้ฮะเช้าก็จะหนาวอีกนะครับ วันที่ทุ่มหนึ่งของพรุ่งนี้ มวลอากาศเย็นก็จะถอยไปนะฮะแล้วก็อุณหภูมิก็จะอุ่นขึ้นมานะครับ ต่อไปพอ 7 โมงเช้าไม่ได้มาอีกแล้วนะฮะมวลอากาศเย็นก็เริ่มถอยเพราะมวลอากาศเย็นก้อนใหญ่ๆเนี่ยได้เคลื่อนที่ไปทาง มหาสมุทรแปซิฟิกมากขึ้นนะครับไม่ได้ลงมาด้านใต้นะฮะ เพราะฉะนั้นอุณหภูมิก็จะอุ่นขึ้นแต่ว่าภาคเหนือนี่ยังเย็นเหมือนเดิมนะครับภาคอีสานอาจจะอุ่นขึ้นเล็กน้อยแต่ภาคกลางจะอุ่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันที่ 25 นู้นก็เราก็จะกลับมาในเรื่องของอากาศ ไม่หนาวมากนะฮะ ทีนี้มาดูการพยากรณ์โดยใช้แบบจำลองที่ชื่อว่า ECMWF ซึ่งเป็นสถาบัน ที่มีความน่าเชื่อถือและกรมอุตุใช้มามากกว่า 30 ปีแล้วเนี่ย สิ่งที่เราเห็นคือวันที่ 23 คืนนี้ทุ่มหนึ่งนะฮะ 12 UTC เอา 7 บวกก็คือ 19 คือทุ่มหนึ่งคืนนี้ เราดูเส้น 1,015 อันนี้เขาจะมี 1,012 เขาจะทุก5เฮกโตปาสคาลนะครับ อันนี้คือ 15 อันนี้คือ 20 วันนี้ 20 มาแตะตรงนี้ก็คือเย็นอยู่นะฮะมวลอากาศเย็นยังคงอยู่นะครับ ต่อไปวันที่ 24 ทุ่มหนึ่งนะฮะมวลอากาศเย็นก็ยังแช่อยู่เหมือนเดิมนะเส้น 1,015 อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าวันที่ 25 ตรงกับของญี่ปุ่นเมื่อกี้เราของญี่ปุ่นนะฮะอันนี้ก็คือถอยออกไปแล้วนะครับเหนือขึ้นไปถึงเวียดนามนู่นเลยเส้น 1,020 เส้น 1,015 นี่คือยังเย็นๆเป็นลมเย็นๆพูดง่ายๆไม่ถึงกับหนาวแต่ตัวหนาวเนี่ยคือถอยออกไปแล้วนะครับ วันที่ 26 เป็นไงครับ 26 เนี่ยอากาศก็คือยังอุ่นอยู่เนื่องจากว่ามวลอากาศเย็นยังไม่ลงมาเต็มที่นะครับแต่ว่าทรงๆอยู่
บางทีฟังไปฟังได้
ต่อมา 27 นะครับ 27 จะเห็นว่าตัว 1,015 เริ่มจะถอยขึ้นไปด้วยแล้วครับแต่ว่า 1,020 เนี่ยยังรออยู่ที่เวียดนามนะครับ ต่อมาวันที่ 28 นะฮะเส้น 1,020 มันยังรออยู่หมายความว่ารอนี่หมายว่าลมก็ยังไหลลงมาด้านล่างเรื่อยๆนะครับก็คือยังเย็นได้อยู่เรื่อยๆแต่ว่าไม่ถึงกับเชิงรุกมาทำให้หนาวเย็นมากกว่าเดิมนะครับ ต่อไปวันที่ 29 มันก็ยังแช่อยู่ตรงนี้คือเส้น 1,020 เนี่ยเป็นตัวอะไรตัวการหลักๆเลยนะครับก็คือยังแช่อยู่ที่เวียดนามนะฮะต่อมาวันที่ 30 นะครับเส้น 1,020 นี่ถอยกรูดไปนู่นเลยนะครับ นะแสดงว่าวันที่ 30 นี่คือไม่เย็นละหมายความว่าอุ่นค่อนข้างอุ่นแต่ภาคเหนือนี่ยังได้อยู่ภาคอีสานก็นี่ลมเย็นโชยๆมานะครับ ต่อมาวันที่ 31 นี่ก็คือถอยห่างเลยนะครับเส้น 1,015 ก็ถอยออกไปด้วยอันนี้อุ่นแน่นอนทั้งประเทศเลยนะครับแต่เหนือยังหนาวอยู่แต่ว่าอีสานนี่อุ่นภาคกลางภาคตะวันออกนี่อุ่นนะครับ ต่อไปวันที่1นะครับวันที่1นี่เส้น 1,010 อยู่นี่เส้น 1,015 อยู่นี่ก็คืออุ่นวันที่1นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสรุปลักษณะอากาศนะครับในช่วงต้นสัปดาห์ก่อนแล้วก็เราพยากรณ์ไป10วันข้างหน้าแต่ว่าถ้าอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเนื่องจากว่าอากาศเนี่ยมีการ คือเราพยากรณ์ไปยาวๆ10วันก็จริงแต่ว่าทุกๆวันเราก็จะวิเคราะห์ใหม่เพราะว่าอาจจะมีตัวการใหม่ๆเช่นมีพายุเกิดที่นู่นที่นี่มันก็มีการแบ่งปันพลังงานการทำให้ลักษณะระบบเดิมนี่มีการเปลี่ยนสภาพไปแต่เราก็จะเฝ้าติดตามแล้วก็รายงานให้กับท่านผู้ชมนะครับได้ทราบแล้วก็ได้เฝ้าระวังในภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ช่วงบ่ายนะครับขอบคุณมากครับ